กรกตเกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องกฎการทำสงครามนะครับ เสียงโอเคไหมครับเสียง <coughs> เสียงดังบอเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เนื่องจากว่า <coughs> เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับเราก็ได้รบกับประเทศกัมพูชาหรือกับเขมรนะครับ ปรากฏว่าทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยขอเจรจาหยุดยิงนะครับ นั้นก็แสดงว่าประเทศไทยของเราหรือว่ากองทัพไทยของเราเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ยึดเนินต่างๆได้เยอะแยะหลายเนินนะครับ ก็ตามกฎแล้วนะครับ ผู้ที่ชนะจะต้องเป็นคนที่เขียนกฎนะครับ เมื่อเขมรมาขอเจรจาหยุดยิง ก็เหมือนกับการยอมแพ้นั่นแหละครับ เราก็ต้องเป็นผู้ที่เขียนกฎขึ้นมานะครับ แต่น่าเสียดายนะครับ เท่าที่ฟังข่าวมาเราไม่ได้เขียนกฎที่เราได้เปรียบเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ในข้อตกลงการหยุดยิงเราควรจะเขียนกฎขึ้นมาว่า กองทัพไทยหรือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะใช้ขอบขอบหน้าผาทั้งหมดตามแนวชายแดน เป็นเขตแดนนะครับ ต้องเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าเขียนแบบนี้เราจะได้เปรียบนะครับ เราต้องเขียนบอกว่าในเมื่อเราเป็นผู้ชนะเรามีสิทธิ์ที่เราจะเป็นผู้เขียนกฎ เราก็เขียนกฎขึ้นมาเลยบอกว่า กองทัพไทยประเทศไทยจะใช้เส้นเขตแดนโดยอาศัย เส้นขอบหน้าผาเทือกเขาที่กั้นเขตชายแดน นั่นคือเส้นเขตแดนนะครับ ถ้าพูดแบบนี้ถ้าเราเขียนกฎแบบนี้ เราก็จะได้เปรียบนะครับเขมรก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนภูเขาได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีการเซ็นไม่มีการเขียนรายละเอียดแบบนี้ไว้นะครับ ผมจึงคิดว่าในอนาคตเขมรก็คงจะไม่ยอมนะครับ คงจะมีการยกสองยกสามยกสี่อะไรต่อไปเรื่อยๆแน่ๆเลย เนื่องจากว่าทางฮุนเซนทางกัมพูชาเนี่ยเขายึดถือมาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนนะครับ ซึ่งภูเขาลูกเดียวกันแทนที่เราจะใช้เส้นขอบหน้าผาในฝั่งกัมพูชานะเป็นเส้นเขตแดน เขากลับมาเอาเป็นสันปันน้ำหรือว่าเขากลับลุกเข้ามาเป็นภูเขาแบ่งกันคนละครึ่งแบบนี้นะครับ มันก็กลายเป็นมีปัญหากันต่อๆไปอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าเขาใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนมันก็จะกินลึกเข้ามาในฝั่งประเทศไทยอีกถึงสองกิโลเมตรด้วยกันนะครับ จึงมองมองว่าโอกาสที่จะได้รบกัน ก็คงจะมีอยู่นะครับคงจะมีอยู่ในรุ่นลูกรุ่นหลานก็ไม่รู้นะครับมันคงจะไม่จบนะครับ น่าเสียดายนะครับที่เราเป็นฝ่าย ได้รับชัยชนะแล้วแต่เราไม่ได้เขียนกฎ ข้อนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็เขาก็ยังใช้อยู่นะครับเวลาเราประชุม เจ บี ซี อาร์ บี ซี จี บี ซี อะไรเนี่ยครับเวลาประชุมกันปุ๊บ คอมเมนต์ยังแนบท้ายแผนที่มาตราหนึ่งต่อสองแสน นะครับเราก็ยังไม่ได้ยกเลิก นะครับจริงๆแล้วนะครับทางกองทัพเรา หรือว่า เมื่อมีการชนะข้าศึกเมื่อเขามาขอเจรจาเราสามารถที่จะเขียนกฎข้อนี้ได้เลยนะครับอาจจะมีการยกเลิก แผนที่ หนึ่งต่อสองแสนไปได้นะครับหรือว่ายกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ได้นะครับ น่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย แต่ก็ยังมั่นใจในกองทัพไทยนะครับกองทัพไทยก็ทันสมัยนะครับก็คงจะรักษาอธิปไตยไม่ยอมให้สูญเสียอธิปไตยได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า เสียดายโอกาสแค่นั้นเองนะครับ เสียดายโอกาสที่ มีโอกาสแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติเราไม่ได้เขียนข้อกำหนดหรือว่า ไม่ได้เขียนข้อ กฎขึ้นมานะครับ ถ้าเราเขียนแบบที่ผมว่านะครับก็คือ ทางกองทัพไทยทางประเทศไทยจะอาศัยเส้นเขตแดนโดยการใช้หน้าผานี่เป็นเส้นเขตแดนอย่างเงี้ยโอ้เราได้เปรียบเลยครับเขมรมันก็ไม่สามารถขึ้นมาบนภูเขาได้เลย นะครับแต่เมื่อเราไม่ได้เขียนแบบนี้นะครับอนาคตผมว่ามันก็คงจะยุ่งเหยิงกันอยู่แบบนี้อีกนานนะครับ เขมรมันก็จะหาทางลุก คืบเข้ามาในแผ่นดินไทย เขมรต่ำมันอยู่ในนู้นอยู่ในตีนเขาหน่อยครับเขาเขาเรียกว่าเขมรต่ำคนโบราณคนรุ่นผมนะครับ จะเรียกเขมรเนี่ยเรียกว่าเขมรต่ำนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ตีนเขาอยู่ต่ำเราอยู่ที่สูงนะครับ แต่เขมรต่ำอยากจะมาอยู่บนภูเขานะครับทำหน้าแม้ว่าจะเป็นหน้าผาสูงชันเขาก็ทำบันไดขึ้นมาทำกระเช้าขึ้นมา ปีนขึ้นมานะครับ นั่นคือเขมรนะครับคุยกันดีๆก็คงจะยากนะครับ ต้องมีกฎเหล็กกฎข้อบังคับ ก็ น่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย ที่เราไม่ได้เขียนกฎหรือว่า จริงๆแล้วนะครับ มันก็มีเรื่องราวมากมายนะครับที่เราที่ทาง รัฐบาลไทย ทางกองทัพไทยอยากหาน่าจะทำนะครับที่จะทำให้เราได้เปรียบข้าศึกนะครับทำให้ชาวโลกได้มองประเทศไทยเนี่ย ทำให้ชาวโลกได้มองประเทศไทยเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นพระเอกนั่นเองนะครับถ้าเราโปรโมทถ้าเราคุย เรื่องจริง ที่เกิดขึ้นให้กับทางชาวโลกพยายามเล่นข่าวพยายามสื่อสารให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับตอนนี้เขมรมันก็นะครับมันก็ปั้นเฟกนิวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแม้แต่เขาตายกันเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังบอกว่าเขาตายแค่สิบสามคนเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็ แม้ว่าเราจะหยุดยิงไปแล้วซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วเราก็แก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วล่ะตรงที่ว่าเสียดายโอกาสนะครับก็ไม่ต้องเป็นไรนะครับ ก็คิดว่าทางรัฐบาลทางทหารทางเสนาธิการอะไรเขาคงจะประชุมกันคงจะมีแนวทางไว้แล้วนะครับว่าคงจะ การที่หยุดยิงก็คงจะมีผลดี กว่าผลเสียเขาคงจะคิดแบบนั้นนะครับมันก็คงจะมีการชั่งน้ำหนักดูแล้วจึงได้หยุดยิงนะครับ แม้ว่าเรายังยังยึดพื้นที่ไม่ได้อีกอยู่หลายจุดนะครับเช่นเนินเจ็ดสี่ห้านะครับช่องปลิง ช่องโชคแบบนี้เราก็ยังไม่ได้คืนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็เพียงแต่ว่าเสียดายโอกาสนะครับเสียดายโอกาสที่เราถ้าเราไม่หยุดยิง เราก็คงจะต้องบุกยึดคืนมาให้ได้นั่นเองนะครับแต่เมื่อหยุดยิงแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เสียดายตรงที่ว่าพอหยุดยิงปุ๊บเราไม่ได้เขียนกฎ นะครับเราไม่ได้เขียนกฎ เพราะว่าตามกฎของสงครามนะครับการทำสงครามนะ ผู้ที่ชนะคือผู้ที่เขียนกฎ ผู้ที่แพ้ต้องปฏิบัติตามแม้กระทั่ง ชดใช้ค่าเสียหายต่างๆนะครับเราก็สามารถเขียนได้เราก็สามารถทำได้เพราะเราคือผู้ชนะนะครับ แต่ก็คงไม่ได้ทำนะครับ แต่ก็ไม่น่าเสียดายเท่ากับที่เราไม่เขียนว่า ใช้แผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่นหรือว่าใช้ขอบหน้าผา ตามแนวชายแดนเนี่ยเป็นเส้นเขตแดนเราไม่ได้เขียนแบบนั้นนะครับ ปัญหาก็คงจะตามมาเรื่อยๆต่อไปนะครับ เขมรก็คงจะไม่ยอมนะครับเขมรก็คงจะหาโอกาสที่จะมา รุกราน ต่อไปนั่นเองเนื่องจากว่า ข้อตกลงตาม เอ็ม โอ ยู ของเรามันก็ยัง เอ็ม โอ ยู สี่สาม เอ็ม ยู เอ็ม โอ ยู สี่สี่ พวกนี้นะครับมันก็ยังมีความผูกพันอยู่รวมทั้งแนบท้ายด้วย เอ็ม โอ ยู ด้วยแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะครับ เขมรก็คงจะต้อง ลุกล้ำ อ้างเรื่องดินแดนต่อไปนั่นเองนะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังว่า เรื่องราวมันเกิดเป็นแบบนี้กฎมันจริงๆแล้วเราก็สามารถเขียนได้นะครับ แต่ยังไงนะครับกองทัพก็ยังมีความ เข้มแข็งนะครับเรายังมี ความสามารถที่จะรักษาอธิปไตยของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ จากพื้นที่ต่างๆที่เรายึดขึ้นมาได้นะครับ เนินสำคัญสำคัญเราก็ยึดคืนได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่า เราได้เปรียบ ในย่านด้านด้านยุทธศาสตร์ด้านไอ ภูมิประเทศนะครับ ถ้ามีการรบกันครั้งต่อๆไปนะครับหรือว่ามียกที่สามเนี่ย เราก็คงจะ ไม่เสียเปรียบนะครับเพราะว่าเรายึดพื้นที่เนินสูงข่มไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะตรวจการเห็นฝั่งตรงข้ามได้นะครับเห็นการเคลื่อนไหวของกัมพูชาได้ เราก็สามารถทำลายได้นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่า เสียดาย ที่บางเนินเรายังไม่ได้ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับที่เรายังไม่ได้ก็มี เนินสำคัญก็มีเนินเจ็ดสี่ห้านะครับแล้วก็มีแถวช่องปริงแถวช่อง ช่องโชคนะครับด้านทิศตะวันออกของช่องจอมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถือว่าการหยุดยิงไปแล้วเราก็ยังได้เปรียบที่ยึดเนินต่างๆไว้ได้นะครับปราสาทตะควายแม้ว่าจะโดน ทำลายนะครับมันก็มีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้อง ทำลาย เพื่อชัยชนะนะครับเพราะว่าเขาอาศัยว่าปราสาทตะควายเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในปราสาทตะควายวางกองกำลังอยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องทิ้งระเบิดยิงโจมตีทำลาย ไม่งั้นเราก็ยึดไม่ได้นะครับเดี๋ยวปราสาทเราสามารถ ทำใหม่ได้นะครับ เราสามารถ บูรณะได้นะครับแต่แผ่นดินถ้าเสียไปแล้วโอกาสได้คืนมันยากนั่นเองนะครับถือว่ากองทัพเราทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับครั้งนี้นะครับ ก็ชื่นชมนะครับชื่นชม แม้ว่าเราจะต้องแลกมาด้วยชีวิต ของทหารนะครับ แต่ก็ เป็นความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยและของผู้ทหารที่เสียชีวิตเพื่อประเทศชาตินะครับขอสดุดีวีรกรรมนะครับ สมัยผมรบก็ แลกด้วยชีวิตเช่นกันนะครับ ก็ เหตุการณ์นะครับไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับเขาไม่ยอมอย่างแน่นอน ยังไงเขาก็ต้องหาทาง รบกับไทยนะครับ ช่วงที่หยุดยิงเราก็ต้องดูสถานการณ์นะครับเพราะได้ข่าวว่าตอนนี้เขมรก็มีการลำเลียง มีการเสริมกำลังตามแนวชายแดนนะครับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ กำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาแต่ก็อยู่ในสายตาของทหารไทยนะครับเรายังตรวจตาเรายัง ดูการเคลื่อนไหวอยู่นะครับ สิ่งที่ต้องระวังต่อไปนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องสงครามกองโจรด้วยนะครับ สงครามกองโจรจากเขมรเนี่ยนะครับท่านก็แอบเข้ามาดักระเบิด มาซุ่มโจมตีนะครับอันนี้คือสงครามกองโจรผมคิดว่าเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้วันไหนนะครับ ส่วนสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะครับเขาอาจจะยังไม่พร้อม เพราะว่า ด้านกำลังพลด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ด้านยุทธ เทคโนโลยีทางทหารเนี่ยเราเหนือกว่าเขานะครับไทยเราเหนือกว่าเขาเยอะ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับไว้ใจ ฮุนเซนไม่ได้ ฮุนเซนนี้เล่ห์เหลี่ยมนะครับเล่ห์เหลี่ยมจัดนะครับ ก็ผมเห็นนะครับข่าว ฮุนมาเน็ตก็บอกว่าเหตุการณ์ดีแล้วสงบแล้วอยากจะเปิดด่านนะครับ ผมอยากจะบอกทางรัฐบาลไทยและว่าเสียงประชาชนคนส่วนมากนะครับไม่เห็นด้วยนะครับ ยังไม่เห็นด้วยที่จะให้เปิดด่านทำการค้าขายนะครับ ก็ควรจะกดดันปิดด่านต่อไปนะครับ ต้องสั่งสอนต้องให้เขามีความ เรียกว่าที่เขาทำกับเรานะครับต้องให้บทเรียนกับเขมรเยอะๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดด่าน เพราะว่าคนไทยเรายังไม่ต้องการที่จะให้เปิดด่านนะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่าฮุนเซนจะเอายังไงนะครับ เขาจะ เล่นสงครามกับเราอีกหรือเปล่านะครับ ก็ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ก็เอาใจช่วยทหารเรานะครับอยากจะให้ ยึดพื้นที่ตั้งฐานที่มั่นต่างๆอยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็ดูแลอย่าให้มันเข้ามา ยึดผืนแผ่นดินไทยเราได้อีกนะครับ <coughs> อันนี้คือ ความคืบหน้านะครับความคืบหน้าความเห็นของผมด้วยแล้วก็จากพี่น้องประชาชนที่คุยกันมานะครับเขาก็มีความคิดเห็นแบบแบบนี้แหละครับที่ผมได้ คุยกับเขามาเขาก็บอกว่าเสียดายที่เราไม่ได้เขียนกฎ นะครับเขียนกฎผู้ที่มัน เป็นฝ่ายแพ้เขาจะต้องปฏิบัติตามกฎของผู้ชนะผู้ชนะมีสิทธิ์ที่จะเขียนกฎ ก็คือ กฎ เราจะใช้ สัน หน้าผานะครับริมขอบหน้าผา เป็นเส้นเขตแดนตลอดแนวชายแดนอีสานใต้เนี่ยถ้าเราเขียนลงไปแบบนี้นะครับ เขมรน่ะในเมื่อเขาต้องการที่จะหยุดยิงเขาก็ต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วเพราะเขาคือผู้แพ้ตามกฎของสงครามมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันมีเรื่องราวอีกมากมายแล้วแต่เราจะเขียนขึ้นมานะครับให้เขายอมรับ แต่ตอนนี้เราก็ ยังไม่ได้เขียนแบบนั้นนะครับเราก็เพียงแต่ว่าเออเมื่อเขาต้องการหยุดยิง เราก็เห็นแก่อันนั้นเราก็เอาหยุดหยุดยิงหยุดยิงนะครับ เขมรดูดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ยอมรับนะครับเขาบอกว่าแค่หยุดยิง ไม่ได้แพ้ <laughs> นะครับเขาบอกเขาไม่ได้ยอมแพ้ เขาแค่บอกหยุดยิงแล้วให้เรากลับมาอยู่ที่ คืนพื้นที่ที่เรายึดคืนให้เขานะครับดูที่มันคิด มันคิดได้ยังไงนะครับ เราจะยึดคืนได้ยังไงเราที่เรายึดพื้นที่ได้ทุกวันนี้นะครับมันเป็นพื้นที่เก่าของเราเราไม่ได้รุกรานเขาเลยแม้แต่ตาราง เม็ดเดียวนะครับเราแค่ยึดพื้นแผ่นดินไทยของเราที่ทางกัมพูชาเนี่ยเขามายึดอยู่แค่นั้นเองนะครับ เราก็ผลักดันเขาลงไปเราก็ยึดมาคืน เราไม่ได้รุกรานเขา นะครับ ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเขมรยังอยากจะขึ้นมาอยู่บนภูเขาหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ปราสาทตะเมือนธมนะครับปราสาทตะเมือนธมนี่เป็น เขมรมันโฆษณาเลยว่าเป็นของเขาปราสาททั้งสามอันนะครับมันจะต้องเอานะครับดูแล้วมันก็ยังมีความพยายามอยู่ต่อไปมันโฆษณาให้ชาวโลกรู้นะครับแล้วก็บอกประชาชนของเขาบอกว่ามันคือของเขานะครับ แล้วก็ยัง ประกาศว่าเราเนี่ยรุกราน ผืนแผ่นดินเขาดูดูที่ครับดู <laughs> ฮุนเซนฮุนมาเน็ตและก็แม้กระทั่งนะครับไม่อยากจะพูดมากกว่านี้นะครับก็ดูในยู ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ก็เห็นเห็นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ที่เขายอมเพราะว่าเขาสูญเสียเยอะ นะครับแล้วอีกอย่างเขาก็คือ รบในแบบเขาสู้เราไม่ได้นะครับ เขาก็เลยเจรจานะครับ พอเจรจาหยุดยิงปุ๊บตอนนี้บอกว่า เขาไม่ได้ยอมแพ้ออกมาพูดได้ยังไงนะครับเขาไม่ได้ยอมแพ้จริงๆแล้วก็คือเจรจาหยุดยิงเขาเขายอมแพ้นั่นแหละให้ให้เราหยุดยิงนั่นแหละนะครับ เราก็เห็นแก่ มนุษยธรรมเห็นแก่เราไม่เราไม่ต้องการทำสงครามนะครับเราก็ปฏิบัติตาม นะครับก็เลยหยุดยิงไปแต่เสียดายที่เราไม่ได้เขียนข้อบังคับ นะครับไม่ได้เขียนข้อบังคับว่า เราจะใช้ ขอบสันหน้าผานะขอบหน้าผานะเป็นเส้นเขตแดนเราไม่ได้เขียนนะครับ ถ้าเราเขียนเราก็มีสิทธิ์เขียนเพราะว่าผู้ชนะ คือผู้ที่เขียนกฎ นั่นเองนะครับ สงครามมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับยังไงก็ระดับกองทัพระดับเสนาธิการระดับ ผู้นำประเทศเขาคงอยากรู้อยู่แล้วนะครับว่าควรจะทำยังไง คงจะไม่ทำให้เราเสียผืนแผ่นดินไทย นะครับเพราะว่าคนไทยก็ รักและหวงแหนผืนแผ่นดินไทยนะครับพี่น้องตำรวจทหารของเราที่ รบนะครับเอาชีวิตเข้าแลกก็สูญเสียจำนวนมากนะครับและก็พี่น้องประชาชนคนไทยเราที่เสียชีวิตไปนะครับ ก็ ไม่ยอมถ้าไม่มีเหตุมีผลนะครับ ยังไงก็ ช่วยกันรักษาอธิปไตยต่อไปอย่าให้เขมรมันลุกล้ำเข้ามาอีกนะครับยังไงก็อย่าให้เสียเปรียบเขมรก็แล้วกันนะครับ ก็ดูการเจรจานะครับดูเขมรมันก็บอกว่า ให้รีบเจรจาเนี่ย ประชุม เจ บี ซี นะครับแต่ว่าเราก็ ออกมาโอเคนะครับที่มีคำพูดบอกจากรัฐบาลไทยบอกว่า จากกระทรวงต่างประเทศเราบอกว่า เราประชุม เจ บี ซี ยังไม่ได้เราต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ถูกต้องนะครับอย่าไปเดินตามเกมเขมรนะครับ การประชุม เจ บี ซี นะครับ เขมรก็อยากจะให้เราเนี่ยถอนกำลังกลับมาเขาจะเอาพื้นที่ที่เราเคยยึดได้ตอนเนี้ย ให้คืนเข้าไปดูดูดูเขาคิดนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผืนแผ่นดินพวกนั้นที่เราได้ก็คือมันผืนแผ่นดินของเราเองที่ถูกเขมรยึดนั่นเองนะครับ ก็ เสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเราไม่ได้เขียนกฎนะครับผู้ชนะมีสิทธิ์ที่เขียนกฎ ผู้แพ้ต้องปฏิบัติตามนะครับแม้กระทั่ง การเรียกร้องชดเชยชดใช้ สิ่งที่เสียไปไม่ว่าจะเป็นค่าพวกเราสูญเสียเท่าไหร่สมบัติพัฒฐานหมู่บ้านบ้านคนถูกทำลายจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เท่าไหร่ชีวิตของประชาชนเท่าไหร่แล้วก็ เราสูญเสียชีวิตทหารเท่าไหร่ตามหลักของสงครามนะครับผู้ที่ยอมแพ้เนี่ยผู้ที่เขาแพ้เนี่ยเขาต้องชดใช้ นะครับ แต่เราไม่ได้เขียนไว้ใน ข้อตกลงตอนหยุดยิงนะครับ ก็ ถือว่า เราพลาดไปนิดๆนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าตอนประชุม เจ บี ซี หลังจากมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วจะเป็นยังไงนะครับเราก็จับตาดูกันต่อไปนะครับ ก็หวังว่านะครับ เราคงจะไม่เสียเปรียบเราจะไม่เดินตามทางตามรอย เดินตามเกมของเขมรนะครับเราจะต้อง มีมาตรการที่เด็ดขาดนะครับมีจุดยืนที่มั่นคง ให้เขมรมันรู้บ้างนะครับว่า เราไม่ยอมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นทัศนะเป็นความรู้สึกของหลายๆคนที่คุยกับผมแล้วก็เป็นความรู้สึกของผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ เขียนกฎแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็เสียดายนะครับเสียดายที่เรามีโอกาสแล้วเราไม่ได้เขียน เราไม่ได้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นะครับเราไม่ได้ พูดมาชัดเจนว่าเราใช้ขอบหน้าผาเป็น เส้นเขตแดนนะครับ แต่ถ้าประชุม เจ บี ซี ครั้งต่อไปนะครับหวังว่า รัฐบาลคงจะมีมาตรการที่ ชัดเจนนะครับ คนทั่วไปก็อยากจะให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นะเนื่องจากว่าการประชุม เจ บี ซี การประชุม จี บี ซี อาร์ บี ซี อะไรต่างๆคอมเมนต์เขาแนบท้ายมาด้วย แผนที่ มาตราส่วนหนึ่งต่อ สองแสน นะครับมันทำให้เราเสียดินแดนเข้ามาอีกถึงสองกิโลเมตรนั่นเองนะครับ ก็ได้แต่หวังลึกๆว่า รัฐบาลจะยกเลิกนะครับ จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นะครับเพื่อตัดปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ต่อไป แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปในวันต่อไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณครับ <coughs>